สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกันกับสวนเกษตรนักรบนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเก็บเม็ดผักสลัดนี่ครับ ตัวอย่างมัดเม็ดผักสลัด เป็นสลัดคอสนะครับ เดี๋ยวเฮาเข้าสวนกันเลยนะครับ ไปเก็บว่าวิธีการเก็บแบบใดนะครับ หลายคนอาจสิบ่เคยเก็บ แต่มื้อนี้สิพาไปเบิ่งนะครับ นี่เม็ดมันสิลักษณะนี้ครับ โอเคครับ นำเข้าสวนเลย โอเคครับ มาฮอดสวนพอดีครับ นี่คือผักสลัดนะครับ ดอกผักสลัดที่เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ ดอกสลัดนะครับ เป็นสลัดคอสนะครับ
ว้าว
ก็คือมันแก่แล้วนะครับ ถ้าแก่วิธีเก็บก็คือ ถ้าเราเห็นเป็นปุยนุ่นแบบนี้ ลักษณะออกสีคล้ำๆ หน่อยๆ นะครับ แต่ถ้าเป็นปุยนุ่นที่ยังเป็นดอกออกเป็นสีขาวจังซี่นะครับ อย่าฟ้าวเก็บนะครับ ให้ออกเป็นสีคล้ำแล้วก่อนนะครับ เพราะว่าเม็ดเขาบ่ทันโตเต็มที่ อันนี้เต็มที่แล้วก็เฮาเก็บ ถ้าสมมุติว่าบ่หลายก็มาหยิบเอาทีละดอกนะครับ หยิบเอาทีละดอกทีละดอก แต่ถ้าหลาย จำนวนหลาย ตัดง่าไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปเก็บ นั่งเก็บเอานะครับ เอาตัวที่ดอกที่มันบานเต็มที่นะครับ มันจะได้สมบูรณ์ครับ มาเบิ่งวิธีการเก็บกันเลยนะครับ ตัวนี้ตัดเลยครับ ปึ๊บ ตัดมาลักษณะนี้เลยครับ เดี๋ยวมานำเอาอีก นี่ครับ นี่คือดอกสลัดนะครับ นี่ครับ ดอกสลัดครับ เดี๋ยวเรามาเก็บเอา ไป ตามไปเก็บที่นี่ครับ ครับ ได้ดอกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับ จะเป็นดอกลักษณะนี้นะครับ ที่ว่าแก่เต็มที่นะครับ เป็นปุยนุ่น อันนี้โดนฝนนะครับ ปกติถ้าบ่โดนฝนจะออกเป็นขุยๆ แบบนี้ เราสามารถเก็บหรือเขย่าได้นะครับ แต่นี่เขาโดนฝนนะครับ ก็เลยต้องฟ้าวเก็บ เดี๋ยวฝนมาอีกนะครับ มันสิบ่แห้งนะครับ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับ เอาบี้เอาเลยครับ นะครับ พอดีเม็ดนะครับ ในดอกหนึ่งสิมีอยู่หลายเม็ดนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องบี้เอาให้ดอกมันแตกนะครับ แล้วก็เม็ดมันสิหล่นลงมานะครับ ปัญหาก็คือ ต้นผักสลัดนะครับ ถ้ามีดอกแล้วนะครับ เขาสิผลิตยางมานะครับ เวลาเราจับยางก็สิติดมือนะครับ ยางก็สิค่อนข้างสิขมนะครับ อันนี้เป็นวิธี เก็บ เอาไว้ใช้เจ้าของเองนะครับแต่ว่าถ้าเขาปลูก พวกที่เขาปลูกขายเมล็ดพันธุ์นะครับเขาสิ ตัดออกมาแล้วเขาก็สิไปใส่ถุงเขาก็สิเขย่านะครับให้มันหล่นออกเองนะครับไอ้เม็ดพวกนั้นจะได้มาตรฐานนะครับมันเขาปลูกในจำนวนหลายอันนี้เขาปลูกในจำนวนน้อย เขามีจำนวนน้อยเขาก็ พยายามเก็บเอาในลักษณะนี้ครับแต่ว่ายางก็สิติดมือนิดหน่อยนะครับ ติดมือค่อนข้างที่คมนะครับยาง ครับ ถ้าเป็นดอกลักษณะนี้บ่ทันได้แก่เต็มที่นะครับเนี่ย ถ้าเราเก็บไปก็ การเจริญเติบโตก็สิการงอกมันก็เจริญเติบโตการงอกก็สิ ไอ้เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ แต่ถ้าตัวใดที่แก่เต็มที่ก็สิงอกดีนะครับ อันนี้ตัวนึงที่เหลือ ถิ่มเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเม็ดนะครับเราก็ให้มาเป่านะครับวิธีการที่ก็คือถ้าเราอันนี้มันบ่แห้งดีนะครับเราต้อง เป่าหน่อยครับ พอเราเป่าปุ๊บมันก็สิออกนะครับเราก็สิได้เม็ด นะครับแต่ว่าต้อง เรามาขยี้จังซี่เราต้องปล่อยให้แห้งก่อนนะครับสัก 2-3 มื้อเดี๋ยวค่อยมาเป่าออกนะครับมันสิออกง่ายนะครับมันสิเบา ที่เป็นดอกเป็นขุยนุ่นก็สิเบาแล้วก็สิออกง่ายอันนี้ ยังหนักอยู่นะครับก็ บีไว้นะครับ นะอันนี้ถิ่มเลยครับ บ่เอา อันต่อไปโอเคครับหลังจากที่ <coughs> เฮาเด็ดเมล็ดพันธุ์มาแล้วนะครับเฮาได้แล้ววิธีการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ให้มันออกจากกันนะครับของ เม็ดผักสลัดนะครับก็คือการใส่พัดลมที่ผมว่านะครับนี่พัดลม ลมบ้านเฮานะครับ ใส่พัดลมเป่าให้ เรียกว่าใบที่มันเป็นขุยนุ่นออกนะครับนี่เฮาได้มาแล้วนะครับ ต้องใส่พัดลมเป่านะครับใส่ ก็โดยวิธีการ พัดลมเป่าแล้วเขาก็ มันก็สิออกนะครับตัวใดที่เป็นเม็ด ตัวใดที่เป็นเม็ดแบบ บ่เต็มมันก็สิปลิวออกเฮาเอาแต่เม็ดที่เต็มนะครับ มันก็สิได้ คุณภาพขึ้นมานะครับถ้าเฮาเอาเบิด มันก็สิมีทั้งเม็ดแบบบ่ดีนำอยู่นำนะครับก็วิธีการก็ประมาณนี้หรือว่าใส่แบบ ปากเป่า จังซี่เป่าก็ได้ครับ ก็สิได้คือกันแต่ว่า <coughs> ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันสิง่ายบ่เป่าเมื่อยนะครับ เฮาก็จะ ตัวใดมันปลิวออกปล่อยมันไปเลยครับ คือเฮาบ่เอา นี่ครับ มันออกมา มันก็จะมีซุมที่มันหนักๆอยู่ เห็นบ่ครับ เฮาก็พยายามเคาะคัดเลือกเอา เพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องในการที่ว่ามาคัดแยกนะครับ ตัวใดที่มันเป็นเฮาก็เอาถิ่มเลยนะครับ ปล่อยให้ปลิวไปตามลมเลยนะครับ นี่ครับ มันก็สิสะอาดขึ้นพอสมควรนะครับ เท่าที่เฮาเบิ่งเนาะ นี่ครับ ก็เป็นเม็ดพันธุ์ แต่ว่าผมเอาไว้บ่มีมดครับ ที่สำคัญนะครับ ระวังให้ดีนะครับ มดนี่ มันมักนะครับ มันมักเม็ดนี่ มันสิหามไปเบิดนะครับ ถ้าเฮาไว้จั่งซี้ ถ้ามีมดมาจั่งซี้นะครับ รับรองว่าบ่โดนนะครับ เบิดถาดเลยนะครับ มันจะเอาไปกินนะครับ ครับ มาเบิ่งอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการใช้ตะแกรง เอ้ย ตะกร้า เอามากรองนะครับ กรองออก ก็คือเฮาเป่าแล้วมันออกบ่เบิดอยู่แล้วนะครับ เฮาก็ต้องใช้ตะกร้ากรองเอาเม็ดที่ว่ามัน ให้เม็ดออกนะครับ แยกเม็ดออกจากไอ้เศษที่ว่ามันเป็นเศษดอกของมันนะครับ เอาออกไว้จั่งใดก็ใส่นี่แหละครับ กรองเลยครับ นี่ครับ เทใส่ตะกร้าเลยครับ นี่ครับ นะ หลังจากเทแล้วก็ฮ่อนครับ ฮ่อน มันก็สิปลิวออกเบิดครับ ที่มันบ่เห็นปลิวเพราะว่าหยัง ผมกรองไปแล้วรอบแรกนะครับ ผมถ่ายวิดีโอไป มันบ่ติดนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกนะครับ เฮ็ดลักษณะนี้นะครับ ก็สิสะอาดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ให้เราเห็นครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเทเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เอ้ย นี่ครับ ใส่สีดำยังเห็นชัดนะครับ นี่ ครับ สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดก็เอาไปลองเบิ่งนะครับ บ่ยากนะครับ บ่ยากเกินนะครับ เฮาก็สิได้เมล็ดพันธุ์มาใช้นะครับ ถ้าไปซื้อเขาก็ซองละ 20 บาท 25 บาทนะครับ 25 บาทก็บ่ถึง 200 300 เม็ดซ้ำนะครับ เนี่ย บ่ถึงยุบนี่นะครับ นี่ยุบ ผมยุบมานี่ บ่ถึงส่ำนี้ครับนะครับ แต่เฮาเฮ็ดเอง เฮาเอาใช้ได้เบิดปีนะครับ 2 ปีก็บ่เบิดนะครับนี่ เราจะปลูกเองนะครับ ผมมีพุ้นนะ สองถาดพุ้นนะนะครับ ปานนี้ยังบ่เบิดอยู่นะครับ ที่ผมปลูกไว้ <laughs> ยังสิเก็บได้อีกอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ให้เฮาเห็นวิธีการเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมสิมาพากันไปเทสเบิ่งนะครับ เทสว่าเมล็ดพันธุ์นี้ที่ผมพาเฮ็ดนี่นะครับ เมล็ดพันธุ์นี้ ผมจะไปเทสว่าการเกิดเกิดใด มันสิเกิดส่ำใดนะครับ จักเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเทส ผมเทสแบบใดนะครับ วิธีการเทส เทสการงอกนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ โอ้ย ผู้ใดเนาะทางหลังเลย ฝากไว้นำนะครับ กะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนผม สวัสดีครับ